ลงทุนไทม์ได้เวลาลงทุน วันนี้ชวนทุกคนมาคุยกันเรื่องหุ้น TTB ธนาคารที่เกิดจากการรวมกันอย่างลงตัวของ TMB และ TBANK ที่ต่างฝ่ายต่างมีจุดเด่น ช่วยเสริมศักยภาพในการเติบโตได้เป็นอย่างดี ครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก TTB มีอัตรากำไรเติบโตเป็นอันดับที่ สาม ของกลุ่มแบงก์ และโบรกให้ราคาเป้าหมายเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบเจ็ดสตางค์ โดยมีคำแนะนำทั้งซื้อและถืออย่างละแปดโบรกเท่าๆกัน มีอะไรบ้างที่เห็นต่างกัน ถ้าเพื่อนๆสนใจศึกษาเรื่องหุ้น บอลลงทุนไทม์ขอชวนติดตาม อี พี นี้ไปด้วยกัน ใช้เวลาประมาณ สิบสี่ นาทีครับ อาจจะมีบางส่วนที่ผมให้ความเห็นส่วนตัวร่วมด้วย แต่ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เป็นการชี้นำแนะนำในการซื้อขายหุ้น โปรดใช้วิจารณญาณของคุณในการพิจารณา และขอขอบคุณทุกการกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจกันด้วยนะครับ TTB ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชน แค่ชื่อก็เห็นแล้วว่าเกิดจากสองธนาคารได้ควบรวมกันระหว่างธนาคารทหารไทย TMB และธนาคารธนชาติ TBank เรามาคุยกันสั้นๆนิดหนึ่งครับ ธนาคารแรก ธนาคารทหารไทย TMB ก่อตั้งโดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ในปี สองพันห้าร้อย โดยในตอนแรกเป็นธนาคารที่ให้บริการแก่ทหารและข้าราชการทหารเป็นหลัก แล้วค่อยๆขยายบริการไปยังลูกค้าทั่วไป TMB มีบริการที่สร้างความฮือฮาน่าสนใจมาสองครั้งหลักๆด้วยกัน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้เปิดตัว มี by TMB เป็นบริการบัญชีธนาคารด้วยตนเอง ตอนเปิดตัวแรกๆ ผมก็ไปใช้บริการนะครับ เพราะช่วงแรกเขาให้ดอกเบี้ยเงินฝากสูงมาก แต่ตอนนี้ไม่รู้แล้วว่าเป็นยังไงบ้าง มีใครยังใช้อยู่มาแชร์บอกกันหน่อยนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นธนาคารแรกที่ได้ออกแคมเปญ TMB All Free โอนเงินข้ามจังหวัดโดยไม่เสียค่าธรรมเนียม เป็นแคมเปญที่สร้างกระแสได้มากเลยนะครับ เนื่องจากตอนนั้นการโอนเงินข้ามจังหวัดมีค่าธรรมเนียมที่สูงมาก มาดูฝั่ง T-Bank กันบ้าง ธนาคารธนชาตจำกัดมหาชน เป็นบริษัทในกลุ่มธนชาต โดยตั้งต้นมาจากบริษัทเงินทุนเอกชาติจำกัดมหาชน ก่อนจะขยายมาเป็นธนาคารในภายหลัง โดยมีผู้ถือหุ้นใหญ่ก็คือ บริษัททุนธนชาตจำกัดมหาชน หรือ ที แคป ซึ่งก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะครับ และทั้งสองธนาคารนี้ TMB และ TBank ก็ได้รวมกิจการกันเป็น TMB ธนชาต หรือ TTB ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ในเรื่องของธุรกิจ ธนาคาร TTB ได้เสนอมุมมองของผลิตภัณฑ์และบริการในรูปแบบสี่มิติที่เกี่ยวข้องกับการเงินของคนเราได้อย่างน่าสนใจนะครับ ได้แก่ มิติที่หนึ่ง ฉลาดออมฉลาดใช้ เป็นผลิตภัณฑ์ในรูปแบบของเงินฝากบัญชีและบัตรเครดิต มิติที่สอง รอบรู้เรื่องกู้ยืม เป็นผลิตภัณฑ์สินเชื่อ เช่น สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อบ้าน สินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อธุรกิจ มิติที่สาม ลงทุนเพื่ออนาคต เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการลงทุนในกองทุนรวม และการลงทุน ที ที บี Smart Port ซึ่งเป็นพอร์ตกองทุนรวมที่บริหารจัดการโดยบริษัทจัดการกองทุน East Spring และ Amundi ผู้เชี่ยวชาญการจัดการสินทรัพย์อันดับหนึ่งของยุโรป อืม ในเว็บไซต์ของ TTB เขาเขียนไว้แบบนี้นะครับ แต่ใครที่เคยถือกองทุนของที่นี่ ก็ต้องบอกว่าเป็นตำนานของการปิดกองทุนแบบงงๆ ประมาณว่าจะรีบปิดไปทำไม ทำเอาคนถือกองทุนที่ขาดทุนต้องว้าวุ่นนอนไม่หลับกันเลยล่ะครับ มิติที่สี่ ความคุ้มครองที่อุ่นใจ เป็นผลิตภัณฑ์ในรูปแบบของประกัน เช่น ประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุ ประกันเดินทาง ประกันเพื่อการเกษียณ เรามาดูผลการดำเนินงานไตรมาสที่สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของ TTB กันครับ ผมจะขอพูดตัวเลขเฉพาะส่วนที่สำคัญและปัดเศษขึ้น ถ้าเพื่อนๆต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ หรือเว็บไซต์ของ TTB ได้นะครับ TTB มีกำไรในไตรมาสที่สอง ปี หกหก อยู่ที่ สี่พันห้าร้อยหกสิบหก ล้านบาท เพิ่มขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ และทำกำไรในครึ่งปีแรกอยู่ที่ แปดพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไตรมาสที่สอง มีรายได้จากการดำเนินงาน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่มีค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน เจ็ดพันแปดร้อยหกสิบสาม ล้านบาท เพิ่มขึ้น แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ มีผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้น สี่พันสองร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท ลดลง สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ทำให้มีกำไรสุทธิ สี่พันห้าร้อยหกสิบหก ล้านบาท เพิ่มขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในภาพรวม TTB อธิบายว่า รายได้และกำไรที่เพิ่มขึ้น มาจากรายได้ดอกเบี้ยสุทธิที่เพิ่มขึ้น และการตั้งสำรองหนี้สูญลดลง เนื่องจากมีการควบคุมคุณภาพหนี้ได้ตามเป้าหมาย ตรงนี้ที่ทาง TTB บอกว่าควบคุมคุณภาพหนี้ได้ ผมเลยต้องขอดูคุณภาพหนี้นิดหนึ่งครับ โดยจะโฟกัสไปที่ลูกหนี้ขั้นที่สองและสาม ซึ่งมีความเสี่ยงสูง จากรายงานนะครับ ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี หกห้า มีลูกหนี้ขั้นที่สอง คิดเป็นเงินสินเชื่อ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน กว่าล้านบาท ลูกหนี้ขั้นที่สาม เป็นเงินสินเชื่อ สี่หมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านบาท ณ วันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี หกหก มีลูกหนี้ขั้นที่สอง คิดเป็นเงินสินเชื่อ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าล้านบาท ลูกหนี้ขั้นที่สาม เป็นเงินสินเชื่อ สี่หมื่นเจ็ดร้อย กว่าล้านบาท สำหรับลูกหนี้ขั้นที่สาม จะเห็นว่าลดลงไปประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท เนื่องจากธนาคารมีการตัดหนี้ศูนย์ และขายสินเชื่อด้อยคุณภาพออกไป แต่ลูกหนี้ขั้นที่สอง ที่เพิ่มขึ้นมาประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ส่วนนี้จึงน่ากังวลนะครับว่าอาจจะมีลูกหนี้ขั้นที่สองบางส่วน ตกชั้นไปเป็นลูกหนี้ขั้นที่สามในอนาคตได้ครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ถือว่า TTB ทำกำไรเติบโตได้เป็นอย่างดีนะครับ โดยครึ่งปีแรกนี้ ถือว่าเป็นธนาคารที่มีอัตรากำไรเติบโตเป็นอันดับที่สาม ของกลุ่มแบงก์ในประเทศไทยครับ เรามาดูในส่วนของข้อมูลตัวเลขทางการเงินกันครับ ตอนที่ผมทำข้อมูลในส่วนนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นช่วงที่ตลาดปิดไปแล้ว ราคาหุ้นของ TTB อยู่ที่ หนึ่งบาทหกสิบเก้า สตางค์ ข้อมูลทางการเงินที่สำคัญ ครึ่งปีแรกปี หกหก มี อาร์ โอ เอ ประสิทธิภาพในการดำเนินงาน สองจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ อี อัตราผลตอบแทนให้ผู้ถือหุ้น เจ็ดจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ อัตรากำไรสุทธิ สิบเก้าจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ อัตราหนี้สินต่อทุน เจ็ดจุดหนึ่งสี่ เท่า ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังไปก็ต้องบอกนะครับว่าตัวเลขทางการเงินของ TTB ดูดีขึ้นมากเลยนะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่สะท้อนผลการดำเนินงานจากการควบรวมกิจการได้เป็นอย่างดีครับ ข้อมูลสถิติที่สำคัญณวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มี พี อี เวลาคืนทุน สิบจุดหนึ่งสี่ เท่า พี บี วี ราคาหุ้นต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชี ศูนย์จุดเจ็ดสี่ เท่า อัตราผลตอบแทนเงินปันผล สี่จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ต้องบอกนะครับว่าที่ผ่านมา TTB จ่ายเงินปันผลดูไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ แต่ปี หกหก นี้จ่ายปันผลไปแล้ว สอง ครั้ง รวมเป็นเงินปันผล ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์สาม บาทต่อหุ้น ประมาณ สิบ สตางค์ต่อหุ้นนะครับ จึงทำให้มี Dividend Yield อยู่ที่ สี่จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ จึงกลายเป็นหุ้นปันผลที่น่าสนใจขึ้นมาครับ สำหรับการวิเคราะห์จากโบรก ตอนนี้มีบทวิเคราะห์มาจาก สิบหก โบรก มี แปด โบรกแนะนำซื้อ มี แปด โบรกแนะนำถือ ไม่มีโบรกแนะนำขายนะครับ มีราคาเป้าหมายเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ ราคาหุ้น TTB ณ ตอนที่ผมทำข้อมูลอยู่ที่ หนึ่งบาทหกสิบเก้า สตางค์ ทำให้มีอัพไซด์อยู่เพียงแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ โบรกที่แนะนำถือและซื้อมีจำนวนที่เท่ากันเลยนะครับ เราไปดูข้อมูลสรุปที่โบรกมองว่าให้ถือกันก่อน โบรกกลุ่มนี้มองว่ากฎเกณฑ์การให้สินเชื่อมีความเข้มงวดมากขึ้นและเศรษฐกิจไทยฟื้นตัวช้าจึงทำให้มีการเติบโตของสินเชื่อนั้นลดลง รวมทั้ง TTB มีค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานที่สูงขึ้น จึงทำให้กำไรมีแนวโน้มลดลง สำหรับความเห็นของโบรกที่มองว่าให้ซื้อสรุปได้แบบนี้ครับ โบรกให้น้ำหนักการเติบโตของรายได้ที่จะเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะการเพิ่มขึ้นของรายได้ดอกเบี้ยสุทธิ รายได้ค่าธรรมเนียม ซึ่งจะทำให้ TTB มีกำไรเพิ่มขึ้น และยังมีผลกระทบจากค่าใช้จ่ายสำรองที่จำกัดด้วยครับ ความเห็นของโบรกที่แนะนำถือและซื้อค่อนข้างมีความแตกต่างกันมาก และข้อมูลบางส่วนยังไม่ชัดเจน ดังนั้นแนวทางการใช้ข้อมูลจากโบรกผมขออนุญาตแนะนำว่าให้หาข้อมูลสำคัญหลายๆส่วนมาประกอบเพิ่มเติม เพื่อให้เราสามารถประเมินให้น้ำหนักกับปัจจัยสำคัญต่างๆได้ ซึ่งจะทำให้เราบริหารความเสี่ยงได้มากขึ้นครับ ช่วงสุดท้ายนี้ผมได้ research รวบรวมปัจจัยบวกและปัจจัยลบที่มีน้ำหนักน่าสนใจเกี่ยวกับหุ้น TTB มาอย่างละสองข้อครับ ปัจจัยบวกที่หนึ่ง TMB และ TBank มีจุดเด่นที่แตกต่างกัน TMB มีฐานเงินฝากจำนวนมากทำให้บริหารต้นทุนการเงินได้ต่ำ แต่ว่า TMB มีพอร์ตสินเชื่อรายย่อยที่ยังน้อยอยู่ ส่วน TBank หรือธนาคารธนชาตมีพอร์ตสินเชื่อรายย่อยเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะสินเชื่อรถยนต์เป็นอันดับที่หนึ่งของตลาด แต่ว่ามีต้นทุนทางการเงินที่สูง ดังนั้นการรวมกันของสองแบงก์นี้ นอกจากจะมีลูกค้าและสาขารวมกันเพิ่มขึ้นแล้ว ยังได้เพิ่มศักยภาพของการ synergy ได้อย่างดีเยี่ยมครับ ซึ่งจะทำให้ TTB บริหารต้นทุนการดำเนินงาน และสร้างรายได้เติบโตได้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องในอนาคตครับ ปัจจัยบวกที่สอง การรีแบรนด์ใหม่ ก็ต้องบอกนะครับว่ามีหลายธุรกิจที่รีแบรนด์แล้วไม่ประสบความสำเร็จ แต่แนวโน้มของ TTB รีแบรนด์ดูแล้วไม่ใช่แค่เปลี่ยนโลโก้ แต่เหมือนจะเปลี่ยนวิธีคิด วิธีการบริหารให้ทันยุคสมัยใหม่มากขึ้น มีการนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ตอบสนองกลุ่มลูกค้ารุ่นใหม่ได้มากขึ้นครับ มาดูทางปัจจัยลบกันบ้างครับ ปัจจัยลบที่หนึ่ง หนี้ครัวเรือนเพิ่มสูงขึ้น เศรษฐกิจไทยฟื้นตัวช้า รวมทั้งเศรษฐกิจโลกที่ยังคลุมเครือ เป็นปัจจัยที่ทำให้ธุรกิจสินเชื่อของ TTB ได้รับผลกระทบทั้งในด้านการปล่อยสินเชื่อและการจัดเก็บหนี้ที่ลดลง รวมทั้งอาจจะมีหนี้ด้อยคุณภาพเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะหนี้สินเชื่อรถยนต์ ปัจจัยลบที่สอง ระบบของ TTB มักจะมีปัญหาบ่อย อย่างเช่นในปี หกห้า แอปพลิเคชัน ที ที บี Touch เกิดปัญหาขัดข้องเป็นอันดับที่หนึ่ง คิดเป็น ยี่สิบหก ครั้ง หรือประมาณ เก้าสิบสาม ชั่วโมง ทำให้ลูกค้าได้รับผลกระทบมาก โดยเฉพาะการโอนหรือจ่ายเงินเพื่อทำธุรกรรมสำคัญ และทำให้ TTB ได้คะแนนความไว้วางใจจากลูกค้าอยู่ที่ แปดจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่อย่างไรก็ตาม ครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมได้ตรวจสอบพบว่าระบบของ TTB ยังขัดข้องอยู่บ้าง แต่ก็ถือว่าน้อยลงครับ ถ้า TTB ต้องการแข่งขันในตลาดที่ใช้เทคโนโลยีเชื่อมต่อกับลูกค้า ก็คงต้องเร่งจัดการให้ดีขึ้น เพื่อส่งมอบประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าครับ สำหรับความเห็นส่วนตัวผมสรุปได้แบบนี้ครับ TTB เป็นธนาคารขนาดกลางที่มีศักยภาพในการเติบโต จากเดิมที่ TTB เคยจ่ายปันผลในอัตราไม่ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ปี หกหก นี้ได้จ่ายเงินปันผลในอัตรา สี่จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ จึงกลายเป็นหุ้นปันผลที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่ง แต่ตอนนี้ราคาหุ้นปรับตัวขึ้นมาสูงมาก ถ้าเทียบกับธนาคารอื่นอาจจะต้องเก็บไว้ใน watch list แล้วคอยดูกันไปก่อนครับ สำหรับ อี พี นี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการซื้อขายหุ้น แต่หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากข้อมูลหุ้นนะครับ ถ้าผมมีประเด็นไหนที่ตกหล่นไป หรือเพื่อนๆมีความเห็นเพิ่มเติม ช่วยมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนด้วย ลงทุนไทม์ได้เวลาลงทุน ขอบคุณและสวัสดี ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ลงทุนมีกำไร แล้วพบกันใหม่ครับ